เมื่อพูดถึง Richard Mille ทำยังไงถึงจะได้ซื้อตอนนี้อยู่ที่ Milan ประเทศอิตาลีนะครับอันดับแรกต้องเข้าใจก่อนเลยนะครับว่าจำนวนนาฬิกาของ
ครับ
Richard Mille มีน้อยจริงๆนะครับถามถึงจำนวนก็อยู่ที่ราวๆ
ครับ
สามพัน เรือนต่อปีนะแล้วหากเราอยากจะเป็นหนึ่งใน
ครับ
สามพัน เรือนจะต้องทำยังไง วันนี้จะเล่าให้ฟังสิ่งแรกที่เราได้มาที่สาขานี้นะครับข้อดีมากๆเลยคือเราได้รู้จักตัวเองนะครับซื้อไปแล้วเราจะได้ใส่จริงๆไหมไม่ได้ซื้อไปทำกำไรนะครับเพราะว่าสิ่งที่แบรนด์กลัวเลยก็คือคุณซื้อไปขายต่อนั่นเอง
สิ่งนะครับ ครับ ครับ
ดังนั้นวันนี้ผมเลยได้ brand book มาหนึ่งเล่มนะ brand book นี้ก็จะมีการบอกนะครับถึงพรีเซนเตอร์หรือว่าอินฟลูเอนเซอร์ที่เขาใช้นะครับแล้วก็อีเวนท์ที่เขาไปลงทุนทีนี้ความเจ๋งก็คือเราจะได้เห็นนาฬิกาทุกเรือนเลยนะครับเพราะว่าเป็นไปได้ยากนะครับถ้าเกิดคุณจะเห็น
นะครับ
Richard Mille วางอยู่หน้าคุณทุกทันใดนั้นเองผมก็เปิดมาเจอกับนักแสดงท่านหนึ่งนะครับจากภาพยนตร์เรื่อง
เรือน
Rounder นอกจากกีฬาโป๊กเกอร์ที่เขาเคยเล่นหนังในหนังเรื่อง
เออ
Rounder แล้ว ผมก็ชอบในเรื่องของการแต่งตัวหรือว่าลุคของเขานะก็เลยได้มีการยืนยันกับทาง
ก็เลย
เอส เอ ไปนะครับว่าจะอยากรับรุ่นนี้รุ่นนี้นะครับหลังจากนั้นก็ได้อีเมล confirm มาเหมือนตอนที่ไปที่โกเบนะครับว่าโอเค เรือนที่เราอยากจะได้เป็นเรือนไหนเรือนไหน และสิ่งที่ตามมาไม่มีอะไรมากครับนั่งรออย่างเดียวเลยครับทุกคนก็การรับนาฬิกาของ
นะครับ คน
Richard Mille บอกเลยนะครับไม่มี tax free เพราะฉะนั้นเสียภาษีอย่างถูกต้องและหากใครอยากจะรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ
นะครับ
Richard Mille คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ